กันลำเลียงลงมา ให้ครบดูให้ครบด้วย ให้ครบทุกคน ช่วยกันจัดมาลูกศิษย์พระก็ คอยดูของด้วย ช่วยกันลำเลียงมาทางนี้ อย่าลืมให้ครบทุกรูปให้ครบทุกรูป ถ้าเหลือก็เอามาให้คนพูดก็ได้ <laughs> เอาโอ้โห เห็นไหม หมื่นโลกธาตุโลกเรานี่ต้องสะเทือนเลื่อนลั่นเห็นไหมบารมีของหลวงปู่เม็ดอนาลโยสะเทือนเลื่อนลั่นสะเทือนฟ้าสะเทือนดินสะเทือนน้ำสะเทือนไฟ เพื่อให้รู้ว่าดินน้ำลมไฟนั้นพวกเราทั้งหลายรู้จักคุณท่านแล้ว นะคราวนี้ก็ให้ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พวกเราด้วยเถิด หมดยังลูกใหญ่จุดยัง บึ้งใหญ่อ่ะ เอาไหมล่ะ เอาถวายให้ครบดูให้ครบทุกรูปนะดูให้ครบทุกรูป
ขออนุญาตนะญาติโยม ลูกใหญ่นี่กั้นหายใจสักหน่อยนะครับญาติโยม กั้นหายใจสักหน่อยแล้วฮึบ มันจะตุ้มเลยนะโยมนะ
จะจุดยังครับลูกใหญ่จะจุดยัง
ขอเชิญผู้ใหญ่ทรงพล
กำลังประจุอยู่ครับกำลังประจุอยู่
กล่าว
จุดให้สัญญาณด้วยเด้อ
พากล่าวปล่อยนกปล่อยปลานะคะ
ให้สัญญาณก่อนจุดลูกใหญ่ด้วย ดังมากเดี๋ยวตับสะเทือนหมด
อ้วนอะไรอ้วนเอาอีกแล้วหรืออ้วน
จะจุดจะบอกหลวงปู่ยัง ครบหรือยังครับดูแจกให้ครบด้วยผู้ใหญ่ดูให้ครบทุกรูป กับคณะพระภิกษุสงฆ์ รูปไหนยังไม่ได้มีไหมครับดูช่วยบอก ถวายให้ครบนะ
เชิญผู้ใหญ่ทรงพล ผู้ใหญ่ทรงพล กล่าวปล่อยปลา ฮะ
ครบไหม
ลูกใหญ่ขึ้นแล้วกั้นหายใจหน่อยนะครับลูกใหญ่ขึ้นแล้ว
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ เดี๋ยวครอบครัวผู้ใหญ่เดินเชิญมาทางหัวเรือครับครอบครัวผู้ใหญ่นะครับ เชิญมาตรงนี้นี่ครับผมตรงหัวเรือนี่นะตรงหลวงปู่นะฮะที่หลวงปู่
ครบยัง ถวายพระครบไหมล่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะฮะมากล่าวคำปล่อยปลานะฮะปล่อยปลา ครับ ขอเชิญครอบครัวของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ด้านหัวเรือนะครับหัวเรือครับตรงพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับนี่ จะได้ไม่หอนมันจะไม่หอน เชิญครับเชิญครับครอบครัวของผู้ใหญ่นะครับ ญาติ จะเป็นหลานเป็นญาติเป็นลูกนะครับเป็นภรรยานะครับขอเรียนเชิญนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขากำลังมา
ฮัลโหล
ครับเชิญครับพี่
ฮัลโหลครับตอนนี้ครับก็ขอสะเดาะเคราะห์ให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้นำปลา นำเต่า มาปล่อยในวันนี้นะครับให้ว่าตามเลยนะครับ นกเอ๋ย
วันนี้ พวกข้าพเจ้า ได้ไปไถ่ชีวิตของท่านมา พี่น้องนก พี่น้องเต่า พี่น้องปลา ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อจะได้นำมา ปล่อย ให้ได้รับอิสรภาพ ตามอัตภาพ หากกรรมใด
ที่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้
เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
ได้ไปเบียดเบียน
ได้ไปเบียดเบียน
ต่อพี่น้องสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อพี่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด บัดนี้ ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ขอให้พี่น้อง
ต่อให้พี่น้อง
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้
ได้อยู่เป็นสุข
ได้อยู่เป็นสุข
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ขอให้พวกข้าพเจ้าหมดเคราะห์
ขอให้พวกข้าพเจ้า หมดโศก
ขอให้มีสติมีปัญญา
ขอให้มีสติปัญญา
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
สาธุสาธุ ก็ถือว่าครอบครัวของผู้ใหญ่ได้หมดเคราะห์หมดโรคหมดโศกหมดภัยแล้วนะครับมีความร่ำรวย วันนี้ท่านหลวงปู่ก็ได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรามาให้พรพวกเราโดย สิ้นเชิงเลยนะครับวันนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ก็ขอน้อมรับไว้นะครับ
ถวายครบหรือยังถวายครบ นะไล่ตามนะ ครบแล้วก็ต่อไปจะได้ ต่อไป ไปอย่างไรต่อ ฮะ ให้พ รใช่ไหม ให้พรแล้วเสร็จแล้ว ให้ทำอะไรต่อครับบอกสิ ฮะ ปล่อยเรือพระขึ้นก่อน เอา
แล้วช่วงนี้ต้องขอกราบนิมนต์
ทำพิธี นิมนต์พระเลยมา
ครับขอกราบนิมนต์
เก็บสายฟืนสายไฟให้ดีนะ
พระสงฆ์
ก็เปิดแล้ว
ออกจากบันไดหน่อยนะคะลงออกจากบันไดหน่อยนะคะพระสงฆ์จะได้ขึ้นค่ะ
ครับ ครับทุกรูปนะครับขึ้นจากเรือนะขึ้นจากเรือและญาติโยมศิษยานุศิษย์ครับเปิดทางให้ทาง ด้านพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับที่จะขึ้นไปบน ด้านบนนะครับเปิดทางนิดนึงนะครับ ขอขอบพระคุณครับญาติพี่น้องทุกคนและก็ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติสูงสุดของท่านมาในงานของผู้ใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับเรือนี้สวยมากๆเลยทีเดียวการบันทึกเทปวันนี้จะไปออกเคเบิลด้วยนะฮะออกเคเบิลด้วยนะครับโดยผมรุ่งสุยาเป็นการนำบันทึกเทปในวันนี้นะครับ
ใครจะลงเรือก็สะเดาะเคราะห์ลงเรือก็ลงได้นะคะ ใครจะสะเดาะเคราะห์ลงเรือก็ลงเรือไปกระโดดน้ำเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะได้นะคะ
ครับ เจ้าหน้าที่ครับก็ส่งพระภิกษุนะครับทุกรูปขึ้นรถด้วยนะครับส่วนหลวงปู่พวกเราขออาราธนาท่านอยู่ก่อนนะยังไม่ท่านยังไม่ต้องกลับนะฮะผู้ใหญ่บอกขออาราธนาอยู่ถ้าไม่อยู่ก็คงต้องอยู่ดีแหละครับศิษยานุศิษย์จะไม่ให้กลับนะครับ
คุณลุงคะประกาศให้เขาคุณลุง คุณลุงคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอกล้องขึ้นข้างบนก่อน
ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
สวยนะ เมื่อกี้ สมราคา ให้ดีก็เอา20 นิ้วไปเลย เอา20 นิ้วไปเลย เอาไป